อ่ะไลฟ์เลย
รอคนอยู่ อันนี้เพิ่งดูไป
อ่ะไลฟ์สิ
ไลฟ์อยู่ คนยังไม่เข้าไง
อ๋อ
เฮ้ยโทรศัพท์อยู่ไหนวะ มันควรมีที่ให้ไลน์เนาะเดินถือโทรศัพท์จนแบบ ปวดแขน
อืม
สวัสดีครับสวัสดีครับเข้ามาตามคำสัญญาเลยนะครับเคสส่งท้ายของวันนี้นะครับเคสปัญหาที่ยากที่สุดปัญหาที่ยากที่สุดมากปัญหาจมูกสั้นพังผืดเยอะปลายจมูกหกปลายจมูกหดหลังนะครับเคสนี้ถือว่าเป็นเคสที่ยากมากๆใครที่มีปัญหาดังกล่าวนั่นก็คือในเรื่องของการติดเชื้อมาก่อนเสริมจมูกหลายครั้งปลายสั้นพังผืดเยอะโครงสร้างด้านในถูกทำลาย เคสนี้ถือว่าเป็นเคสที่บอกว่ายากมากๆเป็นเคสสุดหินเคสที่ยากมากๆยากที่สุดของวันนี้ก็ว่าได้นะครับใครที่คิดว่าตัวเองมีปัญหาจมูกที่ยากขอบอกได้เลยว่าดูไลฟ์นี้แล้วจะมีกำลังใจมากยิ่งขึ้นคิดว่าจมูกตัวเองยากทำที่ไหนแก้ไขที่ไหนก็คงไม่สามารถแก้ไขได้ให้มาดูไลฟ์นี้แล้วจะรู้สึกว่ามีกำลังใจเพราะอะไรเพราะเคสนี้ถือว่าเป็นเคสยากเคสสุดหินแต่แก้ไขยังไงให้กลับมาเรียวกลับมาสวยกลับมาพุ่งได้โดยไม่ใช้ซิลิโคนนะครับเคสนี้ถือว่าเป็นเคสที่น่าสนใจมากๆใครที่อยากเห็นใครที่อยากชมนะครับสามารถทักเข้ามาสอบถามได้ซึ่งเคสที่ไลฟ์ไปเมื่อสักครู่นี้คนทักเข้ามาถามเยอะมากๆเลยว่าเป็นผลงานของคุณหมอท่านไหนเคสนี้สวยพุ่งสวยปัง ใช้เทคนิคอะไรนะครับเคสนี้ใช้เทคนิคอะไรพุ่งจริงปังจริงทำกับคุณหมอท่านไหนมีคนทักเข้ามาสอบถามเยอะมากแคปหน้าจอทักเข้ามาพูดคุยกันได้หรือตามไปดูไลฟ์สดไลฟ์เดิมไลฟ์ถัดไลฟ์เมื่อสักครู่นี้ได้นะครับเดี๋ยวไลฟ์นี้ขอพูดคุยในเรื่องของเคสยากเคสมากปัญหาเสริมมากี่ครั้งก็ไม่จบปัญหามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจากจมูกสั้นอยู่แล้วเสริมมากี่ครั้งมันยิ่งทำให้สั้นขึ้นพังผืดรัดทำให้ปลายจมูกสั้นขึ้นเหินขึ้นทำแล้วก็ต้องเจ็บตัวเจ็บใจเหมือนเดิมวันนี้คนไข้เลือกใช้เทคนิคที่สุดขั้นสุดของที่ S45 ใช้เทคนิคที่สุดขั้นสุดของ S45 มาแก้ไขปัญหาเพื่อให้ปัญหามันจบ แก้ไขปัญหาเพื่อให้ปัญหามันจบอย่างจริงๆนะครับจากปลายหดสั้นไปครึ่งค่อนจมูกจะยืดกลับมาให้มันยาวกว่าเดิมมากกว่า 8 เซนติเมตรเดี๋ยวเรามาดูกันว่ายืดได้ยาวจริงถึง8เซนติเมตรจริงหรือเปล่าเดี๋ยวพัดจะโชว์เดี๋ยวพัดจะให้เห็นเลยว่าการยืดปลายจมูกมาได้ถึง8เซนติเมตรทำได้ยังไงใช้เทคนิคอะไรยืดมาได้จริงหรือเปล่า8เซนติเมตรจริงหรือเปล่าเดี๋ยวให้ดูกันแบบสดๆร้อนๆกันเลยทีเดียวเดี๋ยวคุณหมอรอคุณหมอส่งสัญญาณมาอนุญาตให้เข้าไปในห้องผ่าตัดเดี๋ยวพัดจะพาไปให้ชมแบบสดๆร้อนๆใครอยากรู้ใครอยากเห็น ว่าผลงานของคุณหมอทีมแพทย์สามารถพุ่งได้จริงยาวได้จริงเคสยากมากปัญหาสามารถแก้ไขได้จริงแค่ไหนเดี๋ยวให้ชมกันแบบสดๆร้อนๆกันเลยทีเดียวนะครับ ใครพร้อมแล้วใครพร้อมแล้วทักเข้ามาพูดคุยกันนะครับทักเข้ามาพูดคุยกันเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ทักเข้ามาพูดคุยกันเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะช่วงเย็นนี้หลายคนเพิ่งเลิกงานหลายคนกำลังหาข้าวทานนะครับทักมาพูดคุยกันได้นะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวรอคุณหมอส่งสัญญาณเข้ามาคุยทักมาสอบถามข้อมูลกันก่อนนะครับ
ฟังสุด
คนทักมาถามเยอะมากเลยตอบแทบไม่ทันเลยงานแก้ราคาเท่าไหร่ลูกค้าคุณณัชนัน อยากรู้ว่างานแก้ราคาเท่าไหร่ราคาของเรานะครับเริ่มต้นอยู่ที่ 18,900 บาทเคสแก้บวกเพิ่ม 5,000 โดยใช้เทคนิคซิลิโคนเกรดพรีเมียมเกรดแบบ Implant Grade นิ่มบิดได้มากกว่า 360 องศายืดหยุ่นได้มากกว่า 3 เท่านะครับใครที่อยากรู้ว่าเป็นเทคนิคอะไรใช้เทคนิคอะไรในการแก้ไขปัญหาทักเข้ามาสอบถามพูดคุยข้อมูลเพิ่มเติมได้ราคาแตกต่างกันไปแล้วแต่เทคนิคพยาบาลส่งสัญญาณคุณหมอส่งสัญญาณแล้วเดี๋ยวเราตามกันมาเราจะพาทัวร์วันนี้ถือว่าไปท่องเที่ยวร่วมกันนะครับวันนี้จะพาทัวร์ไปชมห้องผ่าตัดกันแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับว่าที่ S45 คลินิกของเราสามารถเสกคนไข้ให้กลับมาสวยเหมือนเป็นนางฟ้าได้อีกครั้งนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทั้ง 86 ท่านที่เข้ามาแล้วนะครับสวัสดีที่ทั้ง 86 ท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันสวัสดีนะครับมาเจอกันตามคำสัญญาเนาะ เห็นจมูกของตัวเองแล้วเป็นยังไงบ้าง เปลี่ยนมากยาวขึ้นมากจากจมูกหกสั้นปิดรูปทำไมจ๊ะ รูปอยู่ไหน
พี่ดิวเอาไปแล้วนะคะ
ตามรูปให้หน่อย สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยครับสวัสดีครับวันนี้มาเจอกับพัดในไลฟ์สุดท้ายของวันนี้นะครับมาเจอกับพัดในไลฟ์สุดท้ายของวันนี้แล้วจะกลับมาเจอพี่เอมในวันพรุ่งนี้แน่นอนพรุ่งนี้พี่เอมสัญญาแล้วว่าวันนี้รักษาตัวเองหายดีแล้วเจอกับพี่เอมพรุ่งนี้ได้แน่นอนนะครับวันนี้เจอกับพัดก่อนวันนี้เจอกับพัดก่อนนะครับ โอเคนะครับพยาบาลส่งสัญญาณเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับปรับโครงสร้างราคาเท่าไหร่ใช้เทคนิคอะไรเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเดี๋ยวขอดูรูปก่อนนะครับเดี๋ยวรอรูปแป๊บหนึ่งนะครับขอรูปแป๊บหนึ่งนะครับเคสนี้ถือว่าเป็นเคสที่น่าสนใจมากปลายจมูกสั้นมากสั้นจริงๆสั้นจนหดขึ้นหดเข้าไปนะครับจากปลายจมูกคนปกติเหินเชิดขึ้นไปนะครับทำให้มองหน้าตรงเห็นรูจมูกอย่างชัดเจนวันนี้คนไข้เข้ามาแก้ไขโครงสร้างโดยการยืดผนังแก้จมูกให้ปลายยาวขึ้นปลายยาวมากกว่าเดิมถึง8มิลลิเมตรเราทำยังไงเราสามารถยืดได้ยังไงเดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบให้ชมกันแบบจุดต่อจุดเปรียบเทียบกันให้เห็นแบบชัดๆไปเลยว่าเราใช้เทคนิคแก้ไขโครงสร้างแล้วสวยได้จริงพุ่งได้จริงยาวได้จริงทำได้ยังไงเดี๋ยวเข้ามาดูกันนะครับผลงานคุณหมอทีมแพทย์สวยปังอีกเช่นเคยนะเดี๋ยวรอรูปแป๊บหนึ่งนะครับ ขอแอลกอฮอล์หน่อยสิ ขวด สวยปังสวยพุ่งจริงใครอยากเห็นใครอยากรู้ว่าทำยังไงให้สวยพุ่งทำยังไงให้สวยปังเดี๋ยวรอสักครู่นะครับขออธิบายปัญหาก่อนขอให้รับชมในเรื่องของปัญหาแต่ละปัญหาก่อน ปัญหาแรกก็คือเนื้อจมูกค่อนข้างน้อยไปต่อไม่ได้แต่ก็ยังฝืนที่จะใช้ซิลิโคนส่งผลให้ทำทุกครั้งปัญหากลับมาทุกครั้งในเรื่องของรูจมูกหดสั้นขึ้นปลายจมูกหดสั้นขึ้นต่อมาปัญหาที่2ก็คือเกิดแรงกดจากซิลิโคนทำให้โครงสร้างปลายจมูกถูกทำลายทำให้โครงสร้างปลายจมูกถูกทำลายรูจมูกไม่เท่ากันเดี๋ยวให้ดูเลยนะครับนี่คือเคสยากเคสแห่งปีเห็นไหมครับว่าโครงสร้างปลายจมูกผิดรูปไปแล้ว ปลายจมูกหดสั้นขึ้นผิดรูปไปแล้วทำยังไงให้ปลายดูเรียวขึ้นแก้ไขยังไงให้รูจมูกกลับมาเท่ากันนี่คือเคสยากเคสที่ยากที่สุดของวันนี้เลยก็ว่าได้นะครับเชื่อว่าหลายคนที่เข้ามารับชมในไลฟ์สดนี้มีปัญหาสารพัดปัญหาที่เหมือนกันแตกต่างกันไปหลายคนท้อแท้ใจว่าเสริมมาพลาดมาเสริมจมูกมาที่คลินิกอื่นๆทำมากับคุณหมอท่านอื่นๆแล้วมีบาดแผลทางใจเป็นปมให้กับชีวิตตัวเองไม่รู้จะแก้ไขยังไงคิดว่าคงแก้ไขไม่ได้แล้วให้ดูเคสนี้เป็นตัวอย่างนะครับผิดมาแค่ไหนยากมาแค่ไหนหินมาแค่ไหนเรารับและยืนยันว่าเราแก้ไขได้เราสามารถเปลี่ยนคุณให้สวยได้เปลี่ยนบาดแผลทางใจทำให้คุณกลับมายิ้มได้อีกครั้งหนึ่ง เคสนี้ถือว่าเป็นเคสที่ยากมากๆนะครับใครที่อยากชมแล้วทั้ง100ท่านพัดขอกำลังใจขอยกมือขอกำลังใจให้กับคนไข้เคสนี้หน่อยเคสนี้ถือว่าเป็นเคสที่สุดของที่สุดจริงๆคนไข้ ส่องกระจกหลังจากทำแล้วรู้สึกว่าปริ่มมาก รู้สึกดีใจมากว่าปลายจมูกสั้นกลับมายาวอีกครั้งหนึ่ง กลับมายาวอย่างที่เชื่อไม่ได้ นี่คือความฝัน นี่คือความฝันหรือเปล่า แต่ไม่ใช่ครับ นี่คือความจริง ยาวได้จริง ยืดมาได้มากกว่า 8 มิลลิเมตรทำได้ยังไง เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ใครอยากชมแล้ว ทั้ง 100 ท่าน
ดูว่าสายชาร์จไปแล้วล่ะ
ช่วยกดเลข1มาหน่อยครับ ใครที่พร้อมแล้วขอเช็คสัญญาณนิดนึง
เข้าไหมน่ะ
เพราะว่าวันนี้นะครับมีในเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตขัดข้องเยอะมาก
ทำไมมันช้า
ทั้งไลฟ์ที่ 1 ไลฟ์ที่ 2 ไลฟ์นี้ก็มีสัญญาณขัดข้องนิดหน่อย พัดขอเช็คสัญญาณก่อนนะครับ ถ้าได้ยินเสียงชัดกด1ครับ ขอถ้าได้ยินเสียงชัดเจนกด1 ภาพไม่ขัดข้อง ภาพคมชัด ไม่มีปัญหาติดขัดในเรื่องของสัญญาณกด2มาเช็คสัญญาณหน่อยครับเช็คสัญญาณให้พัดหน่อยครับ ถ้าภาพชัดเสียงชัดกด1หน่อยครับ กด1กด2เช็คสัญญาณนิดนึง เพราะว่าไลฟ์แรกก็มีปัญหาในเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ต ไลฟ์ที่2ก็มีปัญหาในเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ต เสียงหายบ้าง ภาพหายบ้าง ภาพกระตุกสัญญาณหาย มีปัญหาเยอะแยะสารพัด ขอกด1รัวๆมาให้หน่อยครับ เช็คสัญญาณหน่อย สัญญาณดีไหมเอ่ย ไม่มีใครส่งสัญญาณมาเลย เสียงหายไหมเนี่ย เอาแล้วสัญญาณหายไหม
เออ อยู่ในห้องนี้ นี่ไง
เอาสัญญาณมีไหมเอ่ย ชัดไหมครับ ชัดไหมอ่ะชัดพี่ ชัดพี่มาชัดแล้ว1คน มีใครอีกไหมครับ คนอื่นชัดไหมไม่หายนะครับ โอเค ชัดดีนะครับ ส่งสัญญาณมาหน่อย ขอเลข1หน่อยก็ได้ครับ พาจะได้รู้ว่าสัญญาณปกติดี เดี๋ยวขอเข้าไปเช็คด้วยตัวเองด้วย ชัดค่ะ ภาพเสียงชัด โอเค โอเค ถือว่าสัญญาณกลับมาปกติแล้วเนาะ ชัดค่ะ โอเค ภาพเสียงชัด โอเคครับ โอ้ ขอบคุณมากนะครับ ช่วยเป็น feedback ให้พัดหน่อย เพราะว่าสัญญาณ 2-3 ไลฟ์สองแรกไลฟ์แรกกับไลฟ์ที่2เนี่ยสัญญาณหาย ไม่ชัดเลย เสียงก็ไม่มี เสียงก็ขาด ภาพก็ขาด ภาพก็ตัดนะครับ ไลฟ์ไปเนี่ยเสียใจมาก เพราะว่าเป็นเคสที่สวยและน่าสนใจมากทั้ง2เคส ไลฟ์ได้ไม่เต็มที่เลย มีเสียงหาย เสียงขาดไปบ้าง เสียดายมาก ภาพเสียงชัดเนาะ ชัดค่ะ โอเค มีค่ะ โอเค ทุกคนเสียงชัดหมดเลย รอคุณการดาบอกรอชม คุณณภัทรบอกว่า โอเค ราคาเท่าไหร่ โอเค ชัดค่ะ คุณณภัทรบอกว่าชัด นะครับ โอเค คุณธิดารัตน์บอกว่าชัดค่ะ ภาพเสียง โอเค คุณแพรวนะครับ ชัดค่ะ คุณณภัทรภาพเสียงชัด โอเค คุณเชอรี่ชัดค่ะ โอเค พร้อมดูจมูกสวยๆแล้วจ้า ชัด ชัดมาก โอเค โอเค ลูกค้าบอกว่าชัดมาก โอเคครับ ได้เลย เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันนะครับ พยาบาล โอเค พร้อมนะครับ เตรียมรูปเลยจ้ะ เดี๋ยวให้ชมกันแบบสดๆร้อนๆ เคสนี้จาก จมูกสั้น จมูกสั้น ปลายจมูกผิดรูป เห็นไหมครับ นี่คือจมูกผิดรูป สาเหตุเกิดจากเสริมเทคนิคมาแบบผิดๆ เห็นไหมครับ ใครเห็นไหมว่านี่คืออะไร นี่คือรอยบุ๋ม นี่คือรอยบุ๋มชัดไหมครับ นี่คือรอยบุ๋มที่เกิดจากการเสริมซิลิโคนมา เสริมแบบแข็งๆ เสริมแบบผิดๆมาทำให้ปลายจมูกบุ๋ม
อ๋อ
ปลายจมูกหดสั้น สั้นยังไง นี่คือจมูกสั้นครับ ใครมองว่านี่คือเคสปกติผิด
มันโดนดึงข้าง
เคสปกติจ้ะ ใครคิดว่านี่คือจมูกปกติ ใครมองว่าปกติบอกได้เลยว่าคิดผิด นี่คือจมูกที่ผิดปกติ รูจมูกที่ผิดปกติ ปลายจมูกที่ผิดปกติ ปลายสั้นเกิดจากพังผืดด้านในหดรั้งทำให้ปลายหดสั้น เห็นไหมครับ เห็นไหมว่ามันสั้นจริงๆ นี่คือเคสปลายสั้น สั้นแห่งปี ที่สำคัญซิลิโคนกดทับทำให้รูจมูกไม่เท่ากันนะครับ ใครที่ผิดหวัง ใครที่หมดกำลังใจ มีปัญหาเรื่องปลายสั้น ปลายบุ๋ม ปลายผิดรูป ใครที่มีปัญหาแบบนี้ ตามดูไลฟ์สดนี้ ว่าคุณจะไม่เสียใจ คุณจะไม่รู้สึกพลาดเลยทีเดียว ขออย่าพลาดนะครับ เคสนี้จะได้รู้จะได้เห็นกันว่า จากปลายสั้นยืดปลายจมูกทำยังไงให้ปลายจมูกยาวขึ้นได้มากกว่า 8 มิลลิเมตร มาเปรียบเทียบเลยจ้ะพยาบาลพร้อม โอเค สวัสดีทั้ง 127 ท่านครับ พยาบาลจ๋าถือรูปให้หน่อยจ้า โอเคครับ สวัสดีทั้ง 126 ท่าน โอเค พยาบาลพร้อมแล้ว เราพร้อมแล้ว รัวหัวใจมาเป็นกำลังใจให้กันนะครับ เดี๋ยวพัดจะสลับหน้าจอแล้ว รัวหัวใจมาเป็นกำลังใจให้กันหน่อย เทียบรูปเลยจ้ะ รัวหัวใจมาเป็นกำลังใจให้กันหน่อย เดี๋ยวให้ชมกันแบบสดๆร้อนๆนะครับ 1 2 3 หน้าจอเลยจ้ะ นี่คือเคสปลายสั้น นี่คือเคสปลายสั้นมากๆนะครับ นี่คือเคสปลายสั้น แก้ไขยังไงให้ปลายยาวปลายพุ่งขึ้นมาได้ เราพุ่งโดยที่ไม่ใช้ซิลิโคน เคสนี้กล้าพูดกล้ายืนยันอีกเช่นเดียวกันนะครับ จะพูดเป็นล้านครั้ง จะพูดเป็นล้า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 นครั้งเลยว่าเราพุ่งแบบไม่ใช้ซิลิโคน นี่คือเคสที่จมูกสั้นมาก อ่ะ เปิดให้ชมเลยจ้ะ เปรียบเทียบให้เลยจ้ะ นี่คือเคสปลายสั้นมากๆ ปลายสั้นมากๆ เราแก้ออกมาให้ปลายยาวขึ้น ใครเห็นเหมือนกันไหมเอ่ย เทียบให้ชัดๆ เห็นเหมือนกันไหมเอ่ยว่าเราแก้ไขจนปลายยาวพุ่ง ปลายยาวพุ่ง ปลายยาวเรียวขึ้นอย่างสวยงามนะครับ ปลายยาวขึ้นเรียวขึ้นอย่างสวยงาม นี่คือผลลัพธ์ที่ได้จากการแก้ไขโครงสร้างนะครับ เคสนี้ถือว่าเป็นเคสแห่งปี เคสที่ยากมากๆ เป็นเคสที่มีผ่านน้ำหูน้ำตามาเยอะ ผ่านความเจ็บปวดมาหลายครั้ง เสริมมาแล้วไม่ได้ผลลัพธ์สักที ปลายยิ่งสั้นกว่าเดิม ไม่สวยเหมือนเดิมเลย อยากสวยกว่านี้ ทำยังไงดีคะ ทักมา อยากสวยกว่านี้ อยากแก้ไขให้มากกว่านี้ เราแก้ไขให้ได้แล้วนะครับ คุณหมอทีมแพทย์แก้ไขให้ได้แล้วนะครับ ปลายจมูกสั้น ปลายจมูกหนา ปลายจมูก บางเนื้อน้อย ไปต่อไม่ได้เสริมซิลิโคนไปต่อไม่ได้แล้ว ใครเห็นไหมครับว่านี่คืออะไร นี่คือรอยบุ๋มนี่คือรอยบุ๋มที่เกิดจากซิลิโคนซิลิโคนทำให้บุ๋มขนาดนี้ ใครยังจะโง่ที่จะไปใช้ซิลิโคนกับเหมือนปัญหาทำแบบเดิมๆ บุ๋มขนาดนี้จะกลับไปทำซิลิโคนแบบเดิมได้ไหมบอกได้เลยครับไม่ได้ ถ้าใครยังกลับไปทำแบบเดิม คนนั้นคิดว่าโง่มากๆ พลาดมากๆ ลูกค้าท่านนี้ ตาแจ้งเห็นแจ้งแล้วว่าซิลิโคนส่งตัวเองไม่ถึงฝันแน่นอน เลือกใช้เทคนิคยืดผนังกั้นจมูก เพื่อให้ได้ปลายจมูกที่ยาวขึ้น เรียวขึ้น สวยขึ้น นี่คือคำตอบครับ นี่คือผลลัพธ์ของการยืดผนังกั้นจมูก ใครที่มีปัญหาหนักหนาสาหัส ใครที่คิดว่าตัวเองหนักกว่านี้ บอกได้เลยว่าเราแก้ไขได้ ปัญหาที่หนักหนาสาหัสแค่ไหนเราก็แก้ไขได้ ไปเปลี่ยนชุดไป ปัญหาที่หนักหนาสาหัสแค่ไหนเราก็แก้ไขได้ สวัสดีทั้ง 146 ท่านนะครับ นี่คือผลงานของคุณหมอทีมแพทย์ไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมถึงสวยพุ่งได้ขนาดนี้ เราใช้เทคนิคแก้ไขโครงสร้างยืดผนังกั้นจมูก ปลายสั้นตรงนี้หดล้างไปจากปลายจมูกเดิมปลายจมูกธรรมชาติมากกว่า 7 เซนติเมตรคุณหมอใช้เทคนิคในการยืดปลายจมูกให้ยาวขึ้นมา ยาวขึ้นให้เท่าเดิมยังไม่พอ เราดันเรายืดปลายให้พุ่งกว่าเดิม ยาวกว่าปลายจมูกเดิมมากกว่า 2 เท่านะครับ เห็นไหมเอ่ย ใครเห็นเหมือนกันไหมเอ่ย ว่าเรายืดได้มากแค่ไหน ปลายจมูกบุ๋มๆ เราใช้เทคนิคในการเติมเนื้อเยื่อ dermal fat graft ให้กลับมากลมมนเป็นองศาที่สวย เป็นมิติที่สวย เป็นผลงานที่สวย เป็นมุม เป็นปลายจมูกที่ถูกโงเห้ง จากมองหน้าตรงเห็นรูจมูกเชิดเชิดมีปลายบุ๋มบุ๋มเรายืดกลับมาเป็นจมูกที่เรียกว่าจมูกทรงฮันบก ทรง slope ปลายพุ่งในฝัน เห็นไหมล่ะครับว่าคุณหมอทีมแพทย์เราเก่งแค่ไหน เราเก่งแค่ไหน ยากแค่ไหน หินแค่ไหน จะหนักหนาสาหัสแค่ไหน เจ็บมากี่ครั้ง เสียใจมากี่ครั้ง เปลี่ยนมากี่หมอ มาจบที่ S45 ได้แน่นอนนะครับ ใครที่คิดว่าปัญหาของตัวเองยาก และคิดว่าไม่อยากจมกับความเจ็บปวดนั้นอีกต่อไปแล้ว สามารถทักเข้ามา สามารถกลับมาแก้ไขที่ S45 มาให้เราเป็นที่สุดท้ายที่มอบความสวยให้กับคุณ อย่าไปหลงผิดทำกับที่อื่น เลือกที่อื่นที่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาของคุณได้ เลือกเทคนิคผิดชีวิตเปลี่ยนบอกได้เลย ถ้าเลือกเทคนิคถูกชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนอีกเช่นเดียวกัน คุณอยากเปลี่ยนไปในทางที่ดี หรืออยากเปลี่ยนไปในทางที่เลวร้ายมากกว่าเดิม ที่เรากล้าเคลมกล้ายืนยันว่าเราทำได้ เราแก้ไขได้ เพราะเรามีเทคนิคที่เรียกว่าเทคนิคขั้นสุด เทคนิคยืดผนังกั้นจมูก เทคนิคเราพร้อมที่จะแก้ไขปัญหาให้กับทุกคน วันนี้เราขอพูดกันพอหอมปากหอมคอดีกว่าเพราะวันนี้ค่อนข้างดึกแล้วคนไข้ก็รู้สึกอาจจะเริ่มเพลียแล้วนิดนึงเพราะนอนนานเนาะ4 ชั่วโมงวันนี้นะครับขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับและอยากทราบว่าเป็นผลงานของคุณหมอท่านไหนสามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยว่าเป็นผลงานของคุณหมอท่านไหนพัดให้เวลาแคปหน้าจอ5 วินาทีนะครับแคปหน้าจอครั้งที่1นะครับแคปหน้าจอครั้งที่2นะแคปหน้าจอครั้งที่3นะครับแคปหน้าจอครั้งที่4นะครับแคปหน้าจอครั้งที่5จมูกที่เคยไม่เคยทำอะไรเลยใครอยากรู้ข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมสามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกับน้องแอดมินได้เลยเดี๋ยวขอส่
ถึงคิวคุณหมอหรือยังคะ
งเคสนี้ให้กับน้องพยาบาลก่อนเพราะคนคุยนานใช้เวลานานไลฟ์สดนานเดี๋ยวคนไข้จะต้องรีบพักฟื้นนะครับขอคุยกันเป็นรอบสุดท้ายในไลฟ์นี้ก่อนที่จะกลับไปเจอพี่เอมในวันพรุ่งนี้นะครับใครที่อยากรู้อยากได้เทคนิคอยากเรียนรู้วิธีการว่าเทคนิคยืดผนังกั้นจมูกคืออะไรแตกต่างจากการเสริมซิลิโคนทั่วไปเป็นยังไงสามารถทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้กับน้องแอดมินได้เลยนะครับวันนี้นะครับจะเจอกับพัดเป็นไลฟ์สุดท้ายของวันนี้ก่อนอาจจะกลับมาเจอกันในวันถัดๆไปนะครับวันพรุ่งนี้ได้กลับมาเจอกับพี่เอมอีกเช่นเคยหมอท่านไหนก็ทำสวยใช่ครับบอกได้เลยว่าจะเป็นคุณหมอท่านไหนขอให้ผ่านที่คลินิก S45 ผ่านมือคุณหมอที่ S45 ปัญหาอะไรเราแก้ไขได้จะยากจะง่ายมากน้อยแค่ไหนเราแก้ไขได้ร้อยพันปัญหาเราสามารถแก้ไขให้คุณได้เพราะเรามีเทคนิคขั้นสุดเทคนิคขั้นสุดของเราสามารถแก้ไขปัญหาได้ทุกปัญหาจะยากง่ายแค่ไหนเรากล้ายืนยันว่าเราทำได้เรากล้ายืนยันว่าคุณจะกลับมาสวยได้อีกครั้งเหมือนเคสเมื่อสักครู่นี้ปัญหายากมากๆปัญหาหนักมากๆเรายังแก้ไขกลับมาให้สวยพุ่งเหมือนเดิมสวยพุ่งกว่าเดิมต้องใช้คำว่าสวยพุ่งกว่าเดิมสวยพุ่งกว่าทรงจมูกเดิมจมูกธรรมชาติเราทำได้ดังนั้นใครที่หมดหวังใครที่ผิดหวังมาจากที่อื่นมาสร้างความหวังใหม่ที่ S45 มาเรียนรู้วิธีการมาพูดคุยกันแล้วคุณจะมีความหวังมากยิ่งขึ้นเราไม่ใช่ให้แค่ความหวังแต่เราให้ความจริงเราให้ความจริงใจเราให้ความจริงให้ข้อมูลที่จริงแล้วคุณจะได้ผลลัพธ์แบบจริงๆนะครับสนใจค่ะปัญหาคล้ายกันเลยใครที่คิดว่าตัวเองปัญหาสั้นแบบเคสเมื่อสักครู่นี้หรือใครที่คิดว่าตัวเองปลายจมูกสั้นกว่าเคสเมื่อสักครู่นี้ทักเข้ามาสอบถามได้เลยเพราะเราสามารถยืดปลายให้คุณได้ปลายเมื่อสักครู่นี้เคสเมื่อสักครู่นี้ยาวขึ้นพุ่งขึ้นปลาย smooth มากขึ้นเราไม่ใช้ซิลิโคนตรงปลายจมูกแม้แต่นิดเดียวเราใช้เทคนิคยืดผนังกั้นจมูกนะครับหลายคนสงสัยว่าพุ่งขนาดนี้ยาวขนาดนี้ใช้ซิลิโคนแล้วมันจะไม่ทะลุเหรอคะบอกได้เลยนะครับว่าเคสเมื่อสักครู่นี้เราใช้เทคนิคยืดผนังกั้นจมูกปลายไร้ซิลิโคนเคสเมื่อสักครู่นี้เราใช้เทคนิคปลายไร้ซิลิโคนไม่ต้องกลัวทะลุอีกต่อไป ไม่ต้องกลัวเรื่องปลายบาง ไม่ต้องกลัวปลายทะลุนะครับ ใครที่อยากรู้ใครที่อยากสอบถามเทคนิคเพิ่มเติมสามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกับน้องแอดมินได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ไลฟ์นี้เดี๋ยวพัดขอจบไปก่อน เพราะ เดี๋ยวจะต้องไปส่งคนไข้กลับบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวขอจบไลฟ์นี้ไปก่อนนะครับ หากใครสงสัยทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ แล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่กับพี่เอมนะครับ เดี๋ยววันนี้เจอกับพัดเป็นไลฟ์สุดท้ายแล้วพรุ่งนี้เจอกับพี่เอมอีกเช่นเคยนะครับ หากมีข้อผิดพลาดหรือพูดเร็วเกินไป ข้อไหนที่ไม่สงสัยหรือยังไม่เคลียร์ทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ เดี๋ยวพัดจะเข้าไปตอบใน inbox นะ พูดคุยกันใน inbox เพิ่มเติมได้นะครับ วันนี้ขอจบไลฟ์นี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ